สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ เจอกันทีไรนะคะ โชก็จะมีสิ่งดีๆ ผลิตภัณฑ์ดีๆ มาแนะนำนะคะ ให้คุณนะคะ ได้เอาไปดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ วันนี้นะคะ โชอยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์ที่จะไปช่วยดูแลคุณสำหรับคนที่กำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับโรคไมเกรนนะคะ ใครที่กำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับโรคไมเกรนนะคะ โชอยากแนะนำผลิตภัณฑ์ของคุณหมอเส็งให้คุณเอาไปดูแลนะคะ แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าตัวเองเป็นโรคไมเกรนนะคะสำหรับโรคไมเกรนต่างจากอาการปวดหัวแบบธรรมดานี้อย่างไรนะคะ คนที่ปวดหัวแบบธรรมดาที่ไม่ใช่โรคไมเกรนนะคะ ก็จะปวดแบบทั่วทั้งหัวเราอะปวดแบบตื้อทั้งหัวเราแบบตื้อๆเฉยๆอะค่ะ เราทานยาไปแค่2เม็ดพาราสัก2เม็ดอาการปวดก็จะดีขึ้น แต่สำหรับคนที่เป็นโรคไมเกรนนะคะ โรคไมเกรน เขาจะมีอาการเริ่มปวดหัวข้างเดียว ปวดหัวข้างเดียวนะคะ แต่บางรายก็จะปวดทั้งสองข้างขึ้นมาพร้อมๆกันนะคะ แต่ส่วนมากจะเริ่มปวดข้างเดียวนะคะ มีการสลับย้ายข้างได้ด้วยนะคะ ปวดมาก ปวดบางรายถึงขั้นปวดแบบถึงขั้นรุนแรง รุนแรงชนิดที่ว่าคุณคลื่นเหียนอาเจียนออกมานะคะ บางรายนะคะจะปวดหนักนะคะ โดยมากคนที่เป็นโรคไมเกรนเนี้ยนะคะ ส่วนมากทานยามักจะไม่ค่อยหายนะคะ โชเคยเป็นนะคะ ถึงขั้นต้องไปโรงพยาบาลกลางดึกนะคะ คุณหมอฉีดยาให้กลางดึกเลยนะคะ ส่วนมากนะคะ ไม่เกิน1วันก็จะดีขึ้นนะคะ คนที่เป็นโรคไมเกรน ปวดแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บนะคะ คนที่เป็นโรคไมเกรนจะรู้ว่ามีอาการอย่างไร แล้วก็ทรมานมาก นอนไม่หลับ นอนไม่หลับคนที่เป็นโรคไมเกรนนะคะ ส่วนมากจะเจอกับคุณผู้หญิงนะคะ คุณผู้หญิงนะคะ จะเป็นโรคไมเกรนนี้กันเยอะนะคะ แล้วสาเหตุของการเกิดโรคไมเกรนนะคะ ก็ยังไม่ทราบที่แน่ชัดนะคะว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ แต่โดยความเชื่อแล้วนะคะ โดยความเชื่อที่เราเชื่อกันนะคะ คืออาจจะเป็นแบบระบบหลอดเลือดในสมองกระแสเลือดในสมองของเรานะคะ เกิดการทำงานที่ผิดปกตินะคะทำให้เราเกิดการปวดหัวถึงขั้นรุนแรงนะคะ ก็เลยเป็น โรคไมเกรนกันนะคะเป็นเยอะด้วยเดี๋ยวนี้นะคะเป็นโรคไมเกรนกันเยอะนะคะเป็นแล้วทรมานมากโชก็เลยอยากจะแนะนำชุดผลิตภัณฑ์ของคุณหมอเส็งให้คุณที่ กำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับโรคไมเกรนนี้นะคะให้ไปดูแลกันนะคะก็จะมีชุดบำรุงนะคะสตาร์ไลท์999 ยาบำรุงเลือดหรือยาปวดเมื่อยของเราแล้วก็ยาหอม ชุดนี้เขาจะช่วยไปดูแลโรคไมเกรนของคุณอย่างไรสตาร์ไลท์999เป็นยาบำรุงนะคะเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงนะคะบำรุงให้สุขภาพของเราแข็งแรง เขาจะเข้าไปบำรุงดูแล ระบบภายในของเรานะคะตับไตม้ามปอดหัวใจ ในกระแสเลือดของเราทั้งหมดนะคะเข้าไปซ่อมส่วนที่สึกหรอข้างในที่เราไม่เคยเข้าไปซ่อมเลยไม่มีอะไรเข้าไปซ่อมเลยเขาจะไปซ่อมพอซ่อมเสร็จเขาก็จะสร้างให้ ดีขึ้นให้ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆพอระบบภายในของเราดีขึ้นเรื่อยๆเขาสร้างให้ดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว สุขภาพของเราก็จะแข็งแรงขึ้นโรคภัยที่เราเป็นอยู่ ก็จะค่อยๆหายไปนะคะถ้าสุขภาพของเราแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บก็จะทยอย ตีตัวออกห่างจากตัวเราไปนะคะสตาร์ไลท์999 ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงที่สุดยอดที่สุดนะคะให้เข้าไปซ่อมไปสร้างซ่อมเสร็จแล้วเขาจะสร้างขึ้นมาให้คุณใหม่นะคะให้คุณมีสุขภาพที่ดีนะคะแล้ว ยาบำรุงเลือดตัวนี้นะคะก็คือยาปวดเมื่อยตัวนี้เข้าไปช่วยอะไร เข้าไปช่วยปรับ กระแสเลือดนะคะช่วยไปปรับเลือดที่มันสกปรกค้างอยู่ในกระแสเลือดของคุณที่มันสกปรก ทำให้คุณเกิดอาการปวดทั้งหลายแหล่เนี่ย ให้เลือดของคุณสะอาดนะคะปวดเมื่อยตัวนี้เข้าไปช่วยปรับเลือดของคุณให้สะอาด แล้วสิ่งสำคัญเขาจะไปช่วย งัดเส้นใครที่ปวดหลังปวดเอวปวดอะไรอะค่ะ เขาจะไปช่วยงัดเส้นที่มันจมให้คุณด้วยนะคะ ไปช่วยปรับเลือดที่มันสกปรกให้เลือดของคุณสะอาดพอเลือดของคุณสะอาดแล้วอาการปวดนั้นมันก็จะค่อยๆหายไปนะคะ แล้วยาหอมตัวนี้ช่วยคุณในเรื่องอะไรนะคะ ยาหอมตัวนี้ช่วยไปปรับ ระบบเลือดลมที่มันสะดุดติดขัดทำให้คุณปวดหัว ทำให้ คือว่ามันสะดุดตรงไหนอะ คุณสังเกตว่าถ้าเลือดลมมันสะดุดตรงไหนมันจะปวดอยู่ตรงนั้น ยาหอมเขาจะเข้าไปช่วยปรับให้ระบบเลือดลมของคุณเดินสะดวกนะคะ พอระบบเลือดลมเดินสะดวกแล้ว อาการปวดนั้นก็จะค่อยๆหายไปนะคะยาหอมตัวนี้ไม่ใช่แต่ว่าไปช่วยปรับเลือดลมให้เดินสะดวกได้อย่างเดียวนะคะ ครอบจักรวาลเลยค่ะ ใครที่เหนื่อยไม่มีแรงเพลียนะคะ ท้องเสีย ท้องอืดท้องเฟ้อ จะเป็นลม ยาหอมตัวนี้คือยาสามัญประจำบ้านเลยนะคะ ช่วยคุณได้ครอบจักรวาลนะคะ ชุดนี้ทำงานร่วมกันแล้ว จะทำให้สุขภาพของคุณแข็งแรง พอสุขภาพของคุณแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บที่คุณเป็นอยู่ก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะคะ พอเราแข็งแรงแล้วโรคภัยไข้เจ็บก็จะมาหาคุณไม่ได้ คุณทานให้ได้สักประมาณอาทิตย์หนึ่ง อาการปวดที่คุณปวดหัวอยู่ มันจะดีขึ้นนะคะ ประมาณ2 อาทิตย์ อาการปวดเหล่านั้นจะหายให้คุณสังเกตตัวเองนะคะ ชุดนี้นะคะ ให้คุณไปดูแลโรคไมเกรนของคุณนะคะ โชอยากจะแนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับอาการโรคไมเกรนนะคะ ให้โทรมาสอบถามโชได้นะคะ 0993269297 นะคะ โทรมาสอบถามกันได้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ